สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีกันและลัคนากันย์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ ดาวมฤตยูโคจรถอยหลังแล้วนะครับ ในราศีเมษจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษเนาะตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2565 ถึงช่วงต้นเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในรอบ 7 ปีด้วย เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูจุดกำเนิดของเราก่อนนะครับ ก็คือตนุอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตรงนี้สีแดงขยายมาเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าว หมายถึงว่าเป็น ราศีที่อุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของสติปัญญานะครับ แล้วก็เป็นดินที่ชุ่มน้ำเลยทำให้มันเพาะปลูกข้าวได้นั่นเอง โอเค เอาประมาณนี้ เดี๋ยวจะว่านอกเรื่อง ทีนี้เรามาดูนะครับ ดาวมฤตยูขณะนี้โคจรอยู่ในราศีพฤษภในภพสุภะนะครับ ซึ่งจะถอยหลังวันที่1ธันวาคมดีเดย์มากเลยนะวันที่1เนี่ยนะครับ คือหมายถึงว่ามันจำง่ายอะนะครับ1ธันวาคม65 ถอยหลังจนถึง ช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ65เดี๋ยวจะบอกถึงสิ้นสุดในช่วงเขาเรียกอะไรรายเดือนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมลืมไปแล้ว ตอนจริงอ่ะมันคือจำได้อยู่ตอนแรกอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ลืมแล้ว ตอนที่ รู้อ่ะนะครับว่าจะถอยหลังอ่ะ ทีนี้ เอาไปว่าประมาณต้นเดือนนะครับ ไม่เกินกลางเดือนแน่นอนนะครับ มีนาคมปีหน้านะ66 ทีนี้มาจากแค่3เดือนกับ คือถ้าให้จริงๆก็คือ3เดือนครึ่ง แต่ตามจริงน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า3เดือนครึ่งอีก ถือว่าดาวมฤตยูถอยหลังน้อยมาก ไม่นานเลย ปกติอ่ะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 4-5 เดือนเลยนะ หรือเอาประมาณครึ่งปีไปเลยอ่ะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถือว่าเดินน้อยมากขนาดดาวเสาร์ยังตั้ง4เดือนนะ ทีนี้ โอเคพฤหัสบางทีก็4เดือนอย่างเงี้ย แต่ดาวมฤตยูทำไม3เดือนครึ่งงงมากนะครับ ถือว่าเอาไม่เป็นไร ดีละ มันยิ่งถอยน้อยก็ยิ่งดี ดาวมฤตยูถอยหลังแปลว่าร้ายคูณ2จำไว้เลยครับ ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวบาปประเคราะห์ซึ่งไม่ใช่ประธานนะ คือไอเนี้ยโทษทุกเนี่ย แต่ไอเนี้ยมันไม่ได้ทุกข์มากนะดาวมฤตยูเนี่ยมฤตยูหมายถึงการพลิกผันแบบฉับพลัน แต่ตามจริงอ่ะมันค่อนข้างรุนแรง คือดาวมฤตยูคล้ายดาวราหูสุดโต่ง แต่ดาวราหูมันไม่ได้แปลว่า คือนิสัยของราหูแปลว่าสุดโต่ง ดีคือดีเลยร้ายคือร้ายเลย อยู่ใกล้พระเป็นพระ อยู่ใกล้โจรเป็นโจร แต่ว่ามฤตยูเนี่ยมันแปลว่าแปลกด้วยนะ คือดาวมฤตยูแปลว่าต่างประเทศ คือดาวใดก็ตามถ้าเจอดาวมฤตยูแปลว่าต่างประเทศ อย่างเช่นดาวมฤตยูในเดือนการงาน ก็แปลว่างานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศได้ งานเกี่ยวกับการค้นคว้าการวิจัยการ ศึกษาที่แบบลึกซึ้งยิ่ง สัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสบดีแปลว่าฉลาดมากเลยครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักค้นคว้านักวิจัยได้หมดนะครับประมาณนี้ ทีนี้เมื่อดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะไม่นานเนาะก็จะถอยหลังเนาะก็กลายเป็นว่าพอมันตกมรณะเนี่ยคุณดูนะสุภะคือพบความสำเร็จความสุขสมบูรณ์ผู้ใหญ่ พอตกเรือนมรณะแปลว่าสูญเสียพลัดพรากจากลาจากเป็นจากตายนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าสุภะคือผู้ใหญ่ระวังถ้าเป็นผู้ชายคือพ่อถ้าเป็นผู้หญิงคือแม่แต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นทุกคนนะหมายความว่าใครที่ป่วย พ่อแม่ที่ป่วยหรือญาติพี่น้องที่ป่วยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าชายคือหญิง ชายคือชายหญิงคือหญิงนะครับมันตรงเพศพอดีนะครับประมาณนี้ เลยจึงต้องระวังใครที่ป่วยอยู่แล้วอย่างเช่น ใครที่เป็นผู้หญิงแล้ว มี เขาเรียกอะไรเป็นญาตินะครับ ที่เป็นผู้หญิงด้วยกันป่วยระวังครับ เพราะตกมรณะคือสูญเสียพลัดพรากจากรานะครับประมาณนั้นหรือเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ถึงเป็นไรไม่ถึงกับแบบถึงจะขั้นเสียชีวิตแต่ว่าอาจจะแค่แบบ คืออุบัติเหตุก็ได้นะรุนแรงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะรอดมาได้อะไรแบบนี้คือเพราะมรณะไม่ใช่วินาศถ้าวินาศเมื่อไหร่ก็คือสิ้นสุดแต่คุณอย่าลืมว่าในดวงชะตาของเราอะ ราศีเมษมีอุดหรือเปล่าดาวอาทิตย์เป็นอุดในราศีเมษใครมีอุดในเรือนมรณะเนี่ยระวังเพราะถ้าดาวราหูก็ประทับละดาวมฤตยูเข้ามาจบเลยครับ มันหมายถึงว่า มันสูญเสียตลอดกาลน่ะเข้าใจไหมครับถ้ามีดาววินาศร่วมด้วยก็คือดาวอาทิตย์นะระวังคือเป็นคนที่เกิดโดยประมาณก็คือคนราศีเมษนั่นเองแต่ลัคนากันอย่างเงี้ยครับระวังให้มาก คนเหล่านี้แหละต้องระวังที่สุดนะครับเรื่องของผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่บางทีอาจจะไม่จับออดแอดแอดให้เห็นก็ได้แต่จากไปเลยนะครับโดยไม่ทันตั้งตัวนะดาวมฤตยูคือดาวไม่ทันตั้งตัวด้วยนะครับหมายความว่าการพลิกล็อกพลิก ไม่ใช่พลิกล็อกขออภัยการพลิกกลับนะครับมันจะมีคือดาวธาตุลมจะมี keyword หมดเลยอย่างดาวเกตหมายถึงพลิกล็อกนะครับ ดาวราหูคือการพลิกผันส่วนดาวมฤตยูคือ เปลี่ยนแปลงแบบพลิกกลับเลยนะครับพลิกเขาเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือครับ เลยรวยชั่วข้ามคืนและจนชั่วข้ามคืนจนชั่วข้ามคืนแปลว่า ถูก ใครยึดทรัพย์หรือเป็นลักษณะของลมละลายแต่ถ้าบอกว่ารวยชั่วข้ามคืนแปลว่าพวกที่แบบ มีผลงานโดดเด่นหรือได้รับการ แต่งตั้งมีชื่อเสียงระดับประเทศนี้ครับก็หมายถึง หรือ คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี้ครับก็รวยชั่วข้ามคืนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดาวมฤตยูทั้งนั้นนะไอ้พวกประเภทแบบสุดโต่งไปเลยคือรวยข้ามคืนมันสุดโต่งนะครับเพราะอะไรคนเราจะรวยใช้เวลา50ปีคือทั้งชีวิตก็ไม่รวยอ่ะถูกไหมครับแต่คนนี้รวยแค่เพียงข้ามวันเองอาจจะ 2-3 วันแล้วพอทำปุ๊บได้ผลชั่วข้ามคืนเนี่ยเขาเรียกว่ามฤตยูเนี่ยเป็นตัวพลิกครับ แต่เราอย่าตกใจอย่าคิดว่าดาวมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์แล้วจะให้โทษอย่างเดียว no คุณต้องเข้าใจใหม่นะครับใครที่เป็นสายโหราศาสตร์แบบมีเหตุผลนะที่ไม่ได้ฟังคนอวยครับให้คุณรู้ไว้เลยว่าดาวมฤตยูหรือดาวทุกดวงเป็นสีเทาคำว่าสีเทาหมายถึงมีดีมีเสียถ้าเราอยากให้มันดี ดาวบาปเคราะห์ยังไม่ยากหรอกถ้าเราอยากให้มันดีอ่ะคือให้มันดีทุกดวงเลยเราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบด้านดีของดาวบาปเคราะห์ ด้านดีของดาวบาปเคราะห์แปลว่าอะไร ดาวอังคารคือ <coughs> ขออภัยเริ่มต้นที่ดาวอังคารตรงนี้เนาะอังคารหมายถึงความขยันความวิริยะความอุตสาหะการ คืออดทนนะครับ อดทนแล้วเราจะกลายเป็นว่าอังคารจะดีแทนหรือความลงมือทำคือแบบว่า คือไม่เกี่ยงงอนแล้วก็ไม่ชักช้า งานเล็กงานใหญ่ทำหมดอย่างเงี้ยครับก็จะกลายเป็นว่าดาวอังคารดีนะครับส่วนดาวราหูดีแปลว่าใช้กลยุทธ์แต่ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับเล่ห์เหลี่ยมเป็นทางร้ายหมายความว่าถ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วมักจะโดนเขาเรียกว่าคว้างูไม่พ้นคอสุดท้ายก็มาแหวงกัดเราเองแต่ถ้าใครที่ใช้แบบกลยุทธ์เหมือนนักการตลาดนะเหมือนกับ พวกที่เป็น ลดแลกแจกแถมอะไรประมาณนี้ครับก็คือการตลาดเหมือนกัน ก็คือดาวราหูที่ดีนะครับส่วนดาวเสาร์ที่ดีก็คือความ เขาเรียกว่าไม่ใช่อดทนนะแต่เป็นอดกลั้นมันเป็นภาวะใจที่หมายถึงว่า คือ สิ่งร้ายๆใดๆก็ตามที่จะดังประเดเข้ามาหาชีวิตเราอะแต่เราปล่อยวาง ข้อดีของดาวเสาร์คือการปล่อยวางข้อเสียของดาวเสาร์คือการยึดติดนะครับยึดติดยึดมั่นนั่นคือความ ไม่ดีของดาวเสาร์นะครับแต่ดาวเสาร์ก็คือการปล่อยวางเนาะก็คือทางธรรมอะพูดง่ายๆ ในเมื่อมันไม่ดีทางโลกแล้วก็เข้าทางธรรมเสียครับ ก็แปลว่าแก้ดาวเสาร์เนาะประมาณนี้ ทีนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับ ดาวมฤตยูในเรือนมรณะเนี่ย ทุกคนเคยเจอมาแล้วใช่ไหมครับมันดีหรือมันร้ายก็จะเป็นอย่างนั้นครับแต่การถอยหลังมันจะร้ายคูณ2นะบอกเลยใครเคยร้ายจะร้ายคูณ2ใครดีดีคูณ2ครับมรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะครับหมายถึง โรคประจำตัวก็ได้นะครับเพราะดาวบาปเคราะห์อยู่ทั้ง2ดวงเนี่ยดาวจันทร์ไม่เกี่ยวนะครับดาวจันทร์นี่มันโคจรไวนะครับดังนั้นไม่เกี่ยวดาวจันทร์มีแค่ ดาวมฤตยูกับดาวราหูนะครับมฤตยูกับดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมหมายถึงการแปรปรวนผันผวน แปรผันนะครับการเคลื่อนที่ไม่อยู่กับที่และมรณะก็หมายความว่าอาการจะขึ้นขึ้นลงลงถ้าใคร คือถ้าเป็นโรคนะครับก็จะเป็นโรคที่แบบ โรครำคาญไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่ดาวมฤตยูคือดาวที่แบบลึกลับแต่ว่าจะเกิดโรคลึกลับก็ได้ด้วยนะครับโรคลึกลับคือโรคอะไร โรคพวกแบบ มะเร็ง โรคที่มันเป็นเนื้องอกใช่ไหมครับไม่ใช่มะเร็งแต่เป็นเนื้องอกคือยังไม่ถึงลามเป็นมะเร็งเนาะแล้วก็มีซีสอะไรพวกนี้ครับก็คือพวกที่มันแบบหรือบางทีเป็นโรคอวัยวะภายในอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ พวกเรื่องเพศด้วยนะครับเพราะอังคารคือเพศนะครับ คืออังคารเนี่ยคือเพศชายเลยนะแต่ว่ามันมาจากราศีพิจิกไปอยู่ในเรือนมรณะจึงหมายความว่า ก็คือ เพศทั้งหมดทั้งสองเพศเลยทั้งชายและหญิงนะครับในสำหรับคนราศีกันนะราศีอื่นไม่เกี่ยวนะครับราศีกันและลัคนากันเนี่ยก็คือเพศได้ทั้งสองแต่ปกติอังคารคือเพศชายนะครับ เพราะดาวจันทร์คือเพศหญิงเนาะก็ดาวศุกร์นะครับทีนี้ เมื่อ มรณะยังหมายถึงอะไรได้อีกพลัดพรากจากลา จากสังคมเดิมๆจากเพื่อนคนเก่า จาก แฟนก็ได้จากได้ทุกคนนะครับเพราะ สังคมคือการสื่อสารการสื่อสารหมายถึงคนรอบตัวครับที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย จะเป็นแฟนเป็นอะไรก็ได้เพราะอย่าลืมว่า ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ที่ไหนใครเกิดปีมะโรงโดนทันทีเรื่องของคู่ครองแปลว่ามีสิทธิ์เรื่องของการพลัดพรากจากลาแต่ยังไม่ทันเลิกก็ได้นะครับจะเลิกก็ได้จะไม่เลิกก็ได้จะพลัดพรากเฉยๆก็ได้มันได้ทุกกรณีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เท่า เป็นคนเกิดปีมะโรงโดยประมาณ แต่ถ้าอยากให้มั่นใจให้ไปผูกดวงชะตาของโหราศาสตร์ไทยแล้วดูว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษหรือไม่ใครเกิดปีมะโรงแต่ดาวพฤหัสบดีอยู่นี่หรืออยู่นี่รอดไม่เกี่ยวนะครับแต่ถ้าใครอยู่ที่ตรงกลางราศีเมษเลยแสดงว่าได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยแปลว่าคนนั้นจะโดนนะครับก็คือโดนเรื่องคู่ไม่ว่าจะเป็นพลัดพรากจากลาจากไกลหรือจากเป็นจากตายได้หมดนะครับ มันแล้วแต่เลยเนาะ ทีนี้คือพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเลยไม่สามารถพยากรณ์ได้เข้าใจไหมครับแต่ให้เกร็ดให้เคล็ดให้ทริคไปดูกันเองนะครับใครอยากรู้อยากมั่นใจก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับทีนี้ โอเคต่อดาว อังคารนะครับอังคารอยู่ในราศีพฤษภก็คือสลับกันใช่ไหมเพราะว่า อย่างนี้ครับอังคารมาอยู่ที่นี่แต่ว่าดาวราหูถอยหลังกลับที่นี่นะครับก็จะถึงดาวอังคารเหมือนกันนะครับดังนั้นดาวอังคารจึงทำลายราศีพฤษภด้วยนะครับเพราะดาวมฤตยูดาวราหูมาอยู่อริมรณะ มรณะสุภะนะครับหมายถึงอะไรปัญหาเกิดขึ้นเกิดปัญหายืดเยื้อยาวนานเกิดสุภะหมายถึงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่บางทีผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือไม่ได้ก็ได้นะครับหรือจะช่วยได้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าดวงชะตาของเรามียังไงนะครับเอาเป็นว่าอันนี้ทายได้แค่แบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่จะดีหรือเสียอยู่ที่ดวงชะตาของเราเข้าใจไหมครับอยู่ที่การกระทำของเรานะครับเราต้องแก้ พอมันเกิดผลเสียก็ต้องถึงผู้ใหญ่แหละผู้ใหญ่ก็อาจจะให้โทษก็หมายความว่าทำยังไงเนี่ยทำไมแก้ไม่ได้ทำไม เลี้ยงเสียข้าวสุกหรืออาจจะแบบอะไรแบบนี้คือเขาอาจจะด่าอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยก็ได้หรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ช่วยนะครับก็ได้มันมีสองกรณีบอกแล้วว่าไปดูครับว่าราศีพฤษภมีอะไรบ้างดาวศุกร์ไปอยู่ที่ไหน ราศี เมษมีอะไรอยู่นะครับดาวใดอยู่นะครับหรือราศีพิจิกมีอะไรอยู่ก็สามารถเชื่อมโยงถึงกันราศีตุลได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ มันเยอะอะบอกเลยว่ามันไม่สามารถพยากรณ์ได้เลยแต่เอาเป็นว่าให้ทริคแบบนี้ไปแล้วกันเนาะ จะสัมพันธ์กันทั้งดาวอังคารทั้งดาวศุกร์ แล้วก็ ดาวมฤตยูดาวราหูและราศีกุมด้วยนะครับ คืออดทนอีกนิดนึง บอกเลยว่าปีหน้าดีละแต่ว่าต้นปียังไม่ดีนะเพราะดาวมฤตยูเดินถึงช่วงมีนาใช่ไหมครับ กลางมีนาอ่ะกลางมีนาไปเริ่มดีหมดแล้วนะครับแต่จะมีดาวประปรายที่ถอยหลังก็คือดาวอาทิตย์ไม่ดาวอาทิตย์ไม่ถอย ดาวศุกร์กับดาวพุธนะครับดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยไม่ต้องกังวลมากเขาถอยหลังเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วเขาจะถอยประมาณ1เดือนแต่ดาวพุธอาจจะแค่20วันก็มีอย่างเงี้ยครับคือไม่ถึง1เดือนก็มีแต่ดาวศุกร์จะประมาณ1เดือนดังนั้นเนี่ย ก็รออีกแค่ประมาณเดือนเดียวก็ได้แล้วถ้าหลังมีนาคมเป็นต้นไปแต่ดาวเสาร์กำลังจะเสริฐขึ้นไปในราศี อริแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ประมาณเดือนเมษายนแสดงว่า มีจุดช่องว่างอยู่ก็คือกลางมีนา เป็นต้นไปจนถึงเมษายนเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาย้าย เวลาไหนหรือ วันไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าถึงต้นมีนาก่อนก็คือวันที่1ธันวา1มีนาเนี่ยนะครับไม่ใช่เสียขออภัย1เมษายนนะครับถึง1เมษาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพอดาวเสาร์ย้ายราศีเราค่อยมาว่ากันว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดนะครับชี้ให้แล้วนะว่า ประมาณ ครึ่งเดือนอ่ะได้แค่ครึ่งเดือนนะดีแค่ครึ่งเดือนเองแล้วก็ดาวเสาร์ก็จะถอยจะเดินขึ้นไปเรือนอริละ เอาประมาณว่า ครึ่งเดือนก่อนหรืออาจจะได้1เดือนก็ได้รอดูว่าดาวเสาร์ย้ายเมื่อไหร่ค่อยติดตามกันเนาะ ทีนี้ ใครอยากรู้ปรึกษาดูดวงส่วนตัวจะบอกให้เลยเพราะว่า แต่ว่าอันนี้ต้องคือคุณต้องทำตามกฎบางคนบอกว่า ทำไมคนฟรีดูไม่ได้ คืออย่างนี้ครับ คุณต้องเป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรกฎเกณฑ์ของที่ผมตั้งไว้ก็คือ ดาวย้ายถึงบอกบางอย่างผมสปอยไปแล้วนะครับก็คืออะไรให้ได้ก็ให้อะไรให้ไม่ได้ก็คือให้ไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ทราบจริงๆว่าเขาย้ายเมื่อไหร่นะครับแต่รู้แค่ว่าเดือนแต่ผมจำไม่ได้คุณอย่าลืมนะว่านักพยากรณ์ต้องจำ12ราศีไม่ใช่จำราศีตัวเองราศีเดียวนะครับจำคือคุณเนี่ยฟังแค่ราศีตัวเองเดียวแต่ผมเนี่ยต้องจำทั้ง12ราศีต้องจำทั้งดาวย้ายแล้วดาว10ดวงย้ายตลอดนะครับแล้วผมจะต้องจำตลอดได้ทุกครั้งเหรอแล้ววันที่ก็ย้ายแต่ละอันไม่เท่ากันผมบางทีผมยังงงเลยครับว่าเอ้าดาวนี้ย้ายแล้วเหรอทั้งที่เราเคยพูดไปแล้วแต่เราลืมไงเพราะว่าเราอยู่ปัจจุบันแต่ผมต้องรู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อมาเตือนพวกคุณถูกไหมครับเห็นไหมมันสับสนมากนะครับแล้วผมเป็นคนขี้ลืมด้วยแล้วคุณคิดดูว่า ไม่บ้าก็ดีแล้วอะประมาณเนี้ยบอกได้เลยเพราะว่ามันต้องจำตัวเลขไปหมดแล้วผมก็ไม่เก่งเลขอะแต่ว่าผมช่วงนี้ค่อนข้างดีขึ้นแต่ตอนเด็กอะไม่เก่งเลขเลยนับเลขไม่เป็นหมายถึงว่าทอนเงินไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลยแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วนะครับก็โตแล้วเนาะก็พยายามศึกษาเราไม่เก่งอะไรก็ศึกษาเข้าไป โอเคประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้นะครับเสริมสรุปให้ก็คือหมายความว่าให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคือสุภาพแปลว่าความสำเร็จลงเรือนมรณะแปลว่ามันจะคือกำลังจะคว้าได้อยู่ละแต่คว้าไม่ได้บอกเลยว่ามันจะยังไม่สำเร็จเพราะมันเข้ามารอบแรกเดี๋ยวมันต้องถอยหลังแล้วเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าความสำเร็จกำลังจะมามันจะพลิกผันให้เกิดความสำเร็จแต่ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จจงจำไว้ว่าคุณต้อง รู้กับมันทุกเรื่องเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนดาว มฤตยูเดินหน้านะครับช่วงมีนาคมกลางเดือนไปแล้วอาจจะให้ประมาณ ปลายเดือนกุมภานะครับค่อยมาฟังกันหรือต้นเดือนมีนาประมาณนี้เนาะก็ค่อยว่ากันว่าวิธีการแก้จะเป็นอย่างไรเอาตอนนี้ให้รอดก่อนอย่าเพิ่งคิดถึงอนาคตเพราะอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอนสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ